อ๋อ โปรโมชั่นตัวนี้ใช่ไหมคะ Xpander ตอนนี้นะคะฟ้าจัดโปรฟรีดาวน์พร้อมชุดตกแต่งสวยๆให้ไปรอบคันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดตกแต่งสเกิร์ตรอบคัน กระจังด้านหน้านะคะ หรือท่านไหนที่อยากได้เป็นส่วนลดเงินสด รับไปเลยค่ะสูงสุดถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ
อืมโอเคแล้วลูกเดือนที่แล้วพี่ได้ข่าวว่าลูกค้าเป็นพนักงานอ่าร้านสะดวกซื้อฐานเงินเดือนหมื่นห้าน้องฟ้าก็ช่วยดันเคสได้เหรอครับ
ได้สิคะพี่ออกได้ค่ะ ใครที่ไม่มั่นใจนะคะ เรื่องเอกสารเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรเข้ามาปรึกษาฟ้าก่อนค่ะ ถ้าติดขัดปัญหาตรงไหนนะคะ เดี๋ยวฟ้าช่วยดันให้ค่ะ
อืมโอเคแล้วลูกค้าต่างจังหวัดอยากได้รถติดอ่าสามารถจัดไฟแนนซ์กับน้องฟ้ายังไงได้บ้างครับ
ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะฟ้ามีบริการรับจัดไฟแนนซ์นะคะ ให้ถึงที่และก็ส่งรถให้ถึงที่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวฟ้าฝากเบอร์ช่องทางติดต่อให้ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเบอร์โทรหรือ ไลน์ก็เบอร์นี้ค่ะ เบอร์โทรฟ้านะคะ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง เก้า สาม หก สาม เก้าค่ะ
อืมโอเคครับก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อทักหาน้องฟ้าปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์การเตรียมเอกสารได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องฟ้าช่วยดันเคสให้ก็วันนี้ก็ให้น้องฟ้าเขาล้างรถพร้อมเตรียมแต่งต่อนะโอเคครับไปแล้วครับ
ค่ะ เดี๋ยวขอแต่ง